ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เส้นด้ายค่ะ สอดอไง เตรียมอัดไงคะ จริงๆ เอาแค่เสียงไม่เอาหน้า แต่ว่าหน้าต้องมาไง
หน้าต้องมาไง
วันนี้นะคะมาอัดแล้วก็บรรยายสรุปเนื้อเรื่องนะคะของ Seven Knights ทั้งหมดเลย ห้าสี่สามสอง เนผู้มีคู่แข่งหัวใจกับคาริน ลีอดีตนักบวชแห่งลัทธิทองคำกลายเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมีการเมาส์ว่าอีวานเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า สองพี่น้องเฮนเนียเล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 ย คุณภาคอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่หยกพี่หยกหันหน้าหันหน้าหน้า
อุ้ย
นี่พี่หยกคือคนพากย์การ์ตูนและคนพากย์หนังในตำนานเลยนะคะ ต้องในตำนานนะ แล้ววันนี้ก็สอดอจะมาสร้างตำนานกับพี่หยก
เดี๋ยว ตำนานเลยเหรอ ตำนานนี่มันดูดูดูนานใช่ไหม
ใช่ล่าล่าพี่หยกพี่หยกล่าล่าสุดทำอะไรล่าสุดพากย์เรื่องอะไรคะ
เอ่อ ถ้าถ้าได้ดู ถ้าถ้าคนชอบการ์ตูนอ่า
อ่า
พี่ภาพเป็นโบรูโตะ
เรื่องไม่ใช่
เจ้าพ่อบ้า
<laughs> บ้าแล้วอ่ะอยากพากย์อย่างนี้บ้างเลย
อืม ฉันไม่มีทางแพ้หรอก อ่า อะไรแบบนี้ อ่า แล้วก็จะมี
เอาอีกขออีกขออีกขออีก
อะไร อ่า ก็จะมี เอ่อ ถ้าเอาเอาแบบไหนล่ะ
เอาแบบอย่างเงี้ยแหละหนูชอบอย่างเงี้ยแหละชอบบ้าๆเผื่อหนูหนูไปเล่นในสอดอสไตล์บ้าง
เอาเหรอ อ๋อ เอาเหรอด้วยว่า สอดอเธอน่ารักจังเลย เธออยู่ที่ไหนเหรอ อยากให้แม่ไปขอเธอจัง อยากได้แบบนี้หนูจะเอา หนูจะเอา อะไรแบบนี้
อุ้ย
อะไรแบบนี้
อุ้ยเสียงน่ารักไหมนะต้องปิดตาฟังนะคุณผู้ชม
ก็คือแบบว่าจริงๆแล้วเอาเอาเอาอะไรมาบังหน้าแล้วก็จะรู้สึกดีพอเปิดหน้าแบบหืมใช่เหรอ
ไม่ ไม่คือเสียงยังเด็กอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณค่ะ
เวลาแบบอายุผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแม่คนหรือว่าเป็นคุณย่าอย่างเงี้ย
กรุณาเรียกพี่ว่าสว
มาเรียนใหม่เลยอะแล้วก็พากย์การ์ตูนวันนี้จะบอกว่า นี่เลยนี่ห้องคือห้องพากย์เรานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ห้องห้องพากย์เราเมื่อกี้พากย์อันนี้เพิ่งเสร็จไป
มันไม่บอก
แล้วก็อันนี้แบบพากย์แต่ว่าเดี๋ยวจะมา sample นะคะ ให้ดูว่าพากย์ยังไงนะคะก่อนหนูก็ต้องแต่งหน้ามาก่อน เพราะว่าเขาจะมี behind the scene ไงเออ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่นะคะ เราไปเป็น how to กันพากย์การ์ตูนนะคะ ใส่หูฟังก่อน อันนี้ก็จะเป็นหูฟังซ้ายกับขวาเนาะทุกคนอาจจะเออรู้อยู่แล้วว่ามีสองหูซ้ายกับขวานะไม่คนยังไม่ได้มีหูเดียวใช่ไหม ทำไมไม่ได้ยินอ๋อใส่ผิดด้าน เล่นเองตบเองไม่มีใครเล่น เล่นเองตบเองไม่มีใครเล่นด้วยเลย ใส่หูฟังก่อนนะคะเสร็จปุ๊บก็อันนี้คือไมค์นะคะ
เราว่าภาคลอย
เอาเอาตรงนี้ดีกว่า
เราว่าภาคลอย
คริส คริสเป็นหนึ่งในเซเว่นไนท์ที่รักษาความสงบแทนรูดี้ แต่แล้วพบว่าลูกน้องถูกฆ่าตายทั้งหมด แม้แต่น็อกซ์ผู้จงรักภักดีต่อก็ตายไปด้วย แม้แต่น็อกซ์ผู้จงรักภักดีก็ตายไปด้วย แถมบอกว่าผู้มีพลังแห่งแสงเป็นคนทำ โดยเหตุนี้ทำให้คริสสงสัยรูดี้ก็เลยหนีไป ที่จริงแล้วรูดี้นั้นคริสเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่แล้วก็ละทิ้งกันน่ะ ทุย แต่แล้ว ยูริเจ้าเสน่ห์ผู้มีคู่แข่งหัวใจกับคาริน ลีอดีตนักบวชแห่งลัทธิทองคำกลายเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเขาได้สังเกตว่าอีวานเป็นคนมีเสน่ห์เพราะสมาชิกกลุ่มนักเดินทางอีวานส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงใน
อ่า
อันนี้ก็อัดเสร็จแล้วนะคะ โอ้โหสองเรื่องเลยด้วยกัน อย่าลืมตามชมด้วยนะคะกับ Seven Knights Seven Knights ทุกคนต้องรู้จัก ใครไม่รู้จักนี่ถือว่าเชยนะเจรอด เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะกับสอดอสไตล์บาย เป็นไงล่ะคะ ดูคลิปแล้วสนุกใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ โดนๆ ต่อไปนะ ให้กดติดตามที่วงกลมของรูปเฟี้ยวๆ นั่นเลยที่ใส่แว่นน่ะกดนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละสอดอสไตล์มาแล้วค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย